นายรู้ไหม สิ่งใดที่เรา ทำให้เราเล่น นม CHOCO เก่งขึ้นคืออะไร มันคือ เราไปฝึกซ้อมมาในโหมดฝึกซ้อมไงล่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกบ้าง ไม่ได้ฝึกนานไม่ตัวเก่งกว่าข้าไม่ได้ใช่มันเก่งกว่าผมไม่ได้ มันต้องเจอ มา ผมเลือกอันไหนดี อันที่ผมถนัดที่สุดอันมา ลูกสอง อันที่ผมถนัดที่สุดอันนะ <laughs> เอา ปกติละกัน
โกโก้
มาเลย มีเวลา1 นาทีคุ้มค่า นะ ไม่น่าเลือกปืนลูกซองมาเลย ก็ฝึกซ้อมมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เช็คสถิติ เย้ ทำไมไม่มีคนยิงต่อวะ ต่อก็ได้ จำไว้คุณผู้ชมหากถ้าเห็นไอ้ นม นะอย่ายิงไม่งั้นจะเสียแต้ม20แล้ว เริ่มยากขึ้นแล้ว ความท้าทายเสร็จสิ้น
โกโก้
ไม่เอา ไม่เอา
โกโก
ไม่เอา
้
เปิดนี้ แล้วก็ไปฝึกซ้อมอีกที
โกโป
ปกติ มานี้จะทำสถิติใหม่ ได้เยอะแค่ไหน อันนี้เร็วกว่าเว้ย อันนี้ผมได้11แล้วเนี่ย สถิติใหม่แน่เลย17แล้ว ใช้เวลา1 นาทีที่มีค่า มันเสีย1 นาทีตรง ที่แบบมันนั่นนี่แหละ มันนั่นกระสุน รีกระสุนนี่แหละ มันเสียเวลาไม่ต้องรีกระสุนก็ได้ อยากให้กระสุนมี ไม่จำกัดว่ะ37 36 35 34 32 30 30 29 28เฮ้ยผมร้องเพลงเพื่อทำสถิติใหม่เถอะ มันว่ามันช่วยกวนสมาธิผมมากกว่า สถิติใหม่
โกโป
มาอย่างนี้ ผมจะไม่ตาย นะ ผมจะร้องไม่ตายดูสักเท ว่า ผมคิดว่าผมเก่งเกินพอแล้ว เริ่มจาก ผมว่าไอ้ damage แรงเนี่ย ไอ้ตัวนี้ไอ้ spy ไม่สิ ผมว่าผมจะเลือกตัวไหนเด ผมชอบตัวนี้ รวดเร็ว ผมชอบตัวนี้จำเอาไว้ ผมว่าผมจะใช้ปืนลูกปอกซองคู่โปรดของผม ตัวไหน
โกโก้
ได้ละ เอาแล้วเสื้อผมหายไปไหนเรา เว้ยไม่ต้องการเสื้อก็ได้ อะไรวะ ผมว่ามันจะดีไหมนะ
โกโก
ช่างมัน
้
แล้วก็ อันโปรดผม
โกโก้
อันนี้ผมชอบที่สุด แต่ ผมต้องเน้นไปทางสามัคคี ผมเล่นสามตาตาสุดท้ายเล่นอันนี้
โกโก้
มา อะไรอ่ะ อยากรู้อ่ะ น่าเกลียด มันก็เหมือนเดิมมาแหละ แต่แค่เปลี่ยนเอาไว้ แค่นั้นอ่ะ โอ้ยไอคนที่ชื่อยาลิสเนี่ยไอบอทที่ชื่อยาลิสเนี่ย ผมเจอมันทุกแมปอะ ไอแมปที่ไม่มีคนเล่น ไม่รู้ว่านี่ใช่ผมตัวจริงป่ะฮะผมตัวจริงไม่เคยเล่นอย่างงี้ ผมพัฒนา ผมตายผม จะ ไป เริ่มทำนั่นใหม่ เจ้าบอทพวกนี้ ไม่ต้องใช้สมองด้วย เล่นแบบธรรมดาเหมือนบอท ก็ได้นะ
맞아. 맞아.
อ้าว ว่าผม ได้ นะ ไม่เป็นไร
맞아.
ความสามัคคีคือพลัง ความสามัคคี พลัง ผมต้องเป็น MVP แย่งผมอะ ผมจะโทษเกมนี้เพราะมันโหดเกินไป อยู่ผมจะรับมือได้ เย้
Go.
ผมว่าผมตาย ไม่ได้ ต้องไปฝึกใหม่ ผมไม่ยอมต่ออุปสรรค ปกติ
Go.
มา Up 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 ผมชอบเริ่มชอบปืนนี้แล้วนะ ดูมันแรงดี น่าจะแรงกว่าไอ้ปืนสปายนั่นอีก ต้องสเตะเตะไหม ต้อง40มาเยอะๆเลย เซฟเซฟ เดี๋
อ้าวได้อ่านไหมสรุป
โอเคลองไปนั่นอีกตาหนึ่ง
โกโก้ โกโก้
ไม่ดีกว่า ผม